ครับ สวัสดีครับ ผมบรรจง วงศ์ณรงค์ จังหวัดพะเยา วันนี้ผมได้มีโอกาสไปสำรวจ พื้นที่เกี่ยวกับการทำไร่ทำนาของพี่น้อง ในเขตจังหวัดพะเยานะครับ ภาพที่เห็นในขณะนี้นะครับ ข้าวเนี่ยปีนี้ปีที่แล้วนะครับอุดมสมบูรณ์
มาทางหน้าพี่ด้วย
มากๆเลยนะครับ แต่ว่าราคานั้น ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะครับ นี่คือปัญหา หนึ่งนะครับ เพราะว่าปุ๋ยก็แพงนะครับ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเนี่ย โอ้ปีนี้แพงมากๆเลยนะครับ
ทางขวาทางขวา
กระสอบหนึ่งตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อ้อมไปด้วย นี่
ห้าสิบ บาทนะครับ
นี่
นี่คือปัญหาของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นโครงการไฮจะช่วยได้อย่างแน่นอนครับ
โอเค เยี่ยม
เชิญชวนพี่น้องมาดูสวนบ้างนะครับ สวนตรงนี้ก็คือสวนภาวนา
มะเขือหวาน
หมู่ที่สี่ ตำบลห้วยก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยา
แม่พามาเก็บมะเขือหวาน
เราจะทำเป็นแปลงสาธิต
ที่สวนสถาน ภาวนา
เราจะใช้
มี ผล
กับ
อ้อมอ้อมไป
ไม้
สาร
นู่นด้วย
มีกล้วย
อินทรีย์สารล้านปีของไฮ
มีโคลน
อาจจะไม่ต้องบรรยายเดี๋ยวพี่บรรยายเอง
เวิร์คช็อปนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้เราจะเน้นก็คือปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อที่บริเวณตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดเนี่ยก็คือ
เราหันมาทางนี้
โดยรวมแล้วนะครับประมาณ
นี่
สิบไร่เศษๆแต่บริเวณตรงนี้เนี่ยเรา จะทำเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ และเราก็ปลูกต้นไม้ หลากหลายชนิดด้วยกันนะครับ
โอ้สวยงามมากเลย
ที่เราปลูกไว้ก็คือต้นมังคุด ต้นมะยงชิด ต้นมะปราง ต้นเงาะ ต้นทุเรียน เราอาศัย
มาทางนี้ด้วย
ต้นกล้วยนะครับเป็นพี่เลี้ยงไปก่อน นะครับ แล้วก็เราก็จะปลูก ผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพริก ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ ไม่ว่าจะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็คะน้า
มัน นู่นเหรอน้อง ปีสองปี
อีกหลายๆชนิดนะครับที่เราปลูกไว้
สองปีสามปีอ่ะมันถึงจะดีดตัวเนี่ย
เก็บ ปลูกไว้เพื่อ ทำการแบ่งปันนะครับ เราไม่ได้เอาไปจำหน่าย อันนี้ก็คือเป็นเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์ ธนาคมสุเมโธด้วยนะครับ ท่านเป็นผู้ดูแลที่นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ที่เราปลูกไว้ หลากหลายชนิดเลยนะครับ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะทำเป็นแปลงสาธิต เกี่ยวกับ อินทรีย์สารล้านปีของไฮเวิร์คช็อปไว้ ไฮเวิร์คช็อปในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นี้ อันนี้ก็เป็นต้นสะเดาที่เราปลูกไว้เมื่อ สองปีที่เราปลูกไว้เยอะนะครับ ต้นยางนาเราก็ปลูกไว้ ต้นสะเดา ต้นขี้เหล็ก อันนี้ก็เป็นผลไม้ สลับกันไปนะครับ เราปลูกไว้เป็นร่มเป็นเงาเนาะ ก็อาศัยต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก็กล้วยเนี่ยก็จะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ที่เราปลูกไว้ ก็สำหรับวันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์จากจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยทีมงานจิตประภัสสร ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามทาง YouTube ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ